คุณครูกุ้ย โอเค
ได้เลยค่ะ
เอาละทุกท่านครับ15ทีมขึ้นมาบนเวทีเชิญครับ
มาลูกรับรองว่ารับน้ำหนักได้
ได้แน่นอน โอ้
อ่ะ
ขึ้นมาหมดเลย
หมดเลยลูกเรียงวงมาเลยลูก
อยู่ในมือเรียบร้อยแต่ยังไม่รู้ว่าใครได้1 2 3
ยังไม่เปิดด้วย
มา ขึ้นมาด้วยรอยยิ้ม
ไม่ได้นะ
ถูกต้อง เคยดูกันดีเด็ดไหมเดี๋ยวได้รางวัลแล้วได้ไปแล้วเอาไปไปขึ้นธนาคารน่ะ
แล้วได้ไหม
ไม่ได้ดิ นะครับ เราประกาศผลนี่คือที่1ที่2ที่3นะครับเงินรางวัลชัดเจนรางวัลชนะเลิศอยู่ที่ 20,000 บาท
ฝั่งนี้ยังมีพื้นที่นะลูกขยับมาได้นะลูกนะ
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ 10,000 บาท
ใช่ค่ะ
และรองชนะเลิศอันดับ
5,000 บาท
2นะครับผม
พร้อมถ้วยรางวัล
เฮ้เฮ้
กองเชียร์กองเชียร์
อ่ะเรียบร้อยครับท่านครับ
ถ่ายภาพได้นะคะ
ขอเสียงปรบมือดังต้อนรับกับผู้เข้าแข่งขันทั้ง15ทีมอีกครั้งหนึ่งครับท่านครับ และผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับผู้ที่เป็นผู้มอบรางวัลในค่ำคืนนี้
ค่ะขอเรียนเชิญด้วยความเคารพค่ะนางสาวกมลธิดาแก้วกมลนักวิชาการศึกษาชำนาญการตัวแทนฝ่ายบริหารการศึกษากองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองค่ะ
ปรบมือต้อนรับคุณครูด้วย นี่ นะครับ ท่าน เดี๋ยวช่วงท้ายนะครับท่านคณะกรรมการอย่าเพิ่งไปไหนนะต้องมาถ่ายรูปหมู่ร่วมกันด้วยนะครับ เอาละทุกท่านครับเปิดแล้วนะแต่ยังไม่ได้ดูขออนุญาตประกาศรางวัลรองชนะอันดับ2หรือว่าที่3ก่อน นะขออนุญาตประกาศที่3ก่อนนะครับน้องๆเจ้าหน้าที่ครับ อยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่
ต้องมีการตกลงกันว่าเดี๋ยวเอาปีหน้าแล้วกัน
อ๋อละ
เรายังไม่เห็นผลเลยน้องตกลงกันแล้วเอาปีหน้าหนูรู้ขนาดนั้นเลยแล้วลูกเดี๋ยวเจอกัน
ตึงตึง โอเค
ถึงปีหน้าป้าต้องมาเป็นพิธีกรให้หนูอีกเลย โอ้ ป้าต้องอยู่ถึงใช่ไหมลูกอ้าวผมจะยอมได้เหรอ
เฮ้ยกินน้ำพูดระยองได้
เด็กเท่าไหนเนี่ย เด็กเพ นะ
อ่ะทุกท่านครับ มาแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวขออนุญาตก่อนเช็คก่อนว่ารายชื่อตรงกันหรือไม่อย่างไร นะครับ ตามนี้เห็นไหมเดี๋ยวแอบดูใช่ไหม ใช่นะตึงตึงตึงโอเคตามนี้นะกูกุยนะ ครับเอาละประกาศรางวัลรองชนะอันดับ2รุ่นที่3ครับเงินรางวัลอยู่ที่
5,000 บาทค่ะพร้อมถ้วยรางวัล
ครับผม ทุกท่านครับขออนุญาตนะครับสำหรับผลการประกวดนะครับการ ในโครงการร้องเต้นเล่นดนตรีนะครับ ประกวดวงดนตรีสากลรางวัลรองชนะอันดับ2นะครับในดนตรีสากลเงินรางวัลอยู่ที่
5,000 บาทค่ะ
อายุไม่เกิน20 ปีครับรางวัลรองชนะอันดับ2ได้แก่ทีม ดนตรีผมไม่ไหน โอ้โหที่ตกใจ <laughs> แม่ ประกาศวงดนตรีต้องสีดามิวสิกนี่มันจริงนะครับ รองชนะอันดับสองทีม สมิธบางกอก ว้าว โอ้โหผมจำภาพความมันเขาได้ด้วยนะ
ใช่แล้ว
นี่อีกสองทีมเต้นไปเต้นไป <laughs> นะครับ 5,000 บาทครับยินดีด้วยนะครับ
พร้อมถ้วยรางวัลนะคะ
ก็ถือว่า เป็นประวัติชีวิตของตัวเองนะครับเป็นเกียรติประวัตินะครับ ยิ้มสวยๆอย่าเพิ่งลงเวทีนะ ถ่ายรูปสวยๆขออนุญาต
วันนี้ไม่พิษแน่นอน
นะครับรางวัลต่อไปครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับหรือว่าที่สองรางวัลอยู่ที่
10,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลค่ะ
ดูนะครับกับการประกวดดนตรีสากลอายุไม่เกิน
20 ปีค่ะ
ผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งหรือว่าที่สองได้แก่ทีม รุ่นดนตรีรุ่นดนตรี ทีม พีดีแบนจูเนียร์ครับ โอ้โหชัดครับน้องชัดครับขออนุญาตคุณหมอครับรักษา
น่าจะมีไฟโดนเท่านั้นลูก
พีดีแบนจูเนียร์ครับเชิญครับโอ้โห ที่ผมก็จำบรรยากาศจำภาพของน้องก็ได้นะ โอ้โหแบบ
โอ้ย ขนลุกขนลุก แหม
เอาละทีมสุดท้ายนี่สิ ผู้ชนะเลิศนะครับจะเป็นใคร ไม่
3 ทีม
13 ทีมนะครับหนึ่งในนั้นจะต้องเป็นผู้ได้รับรางวัลชนะเลิศ ถ่ายรูปหมดเรียบร้อยนะเด็กๆรอก่อนครับ
รอก่อนนะลูกอย่าเพิ่งลงนะคะ
และรางวัลชนะเลิศครับกับการประกวดดนตรีสากลนะครับประเภทรุ่นอายุไม่เกิน
20 ปีค่ะ
เงินรางวัลอยู่ที่
20,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลค่ะ
ผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศกับการประกวดดนตรีสากลครับประจำปีงบประมาณ 2567 ได้แก่ ทีม ได ย่าแบรนด์ โอ้โห อ๋อที่เขาใส่ชุด
ก็โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์นะคะที่ว่าทำไมถึงชื่อดอยย่าแบนเขาร้องเพลง
อ๋อ ดอยย่าแบรนด์
ก้านกล้วยแล้วก็เพลงพระเจ้าตาก
โอ้โหที่เขาใส่ชุดใช่ไหมโอเค
ที่เราบอกเราจะยืมโจงกระเบนเขาร้องเลยรีบถอดเลย
โอเค
นะครับ
เรียบร้อยแล้ว1 2 3ประกาศเรียบร้อยแล้วนะครับ
ขอบคุณและยินดีด้วยนะครับ
ยินดีกับทุกรางวัลนะครับ
คะแนนเนี่ยผมบอกเลยถ้าประชุมกันขนาดนี้คุณพ่อกุ้ง
แสดงว่าต้องเบียดกันสูสีกันแบบ
โอ้โหมันต้องแบบ ผมว่าเป็นจุดทศนิยมเอาจริง
ใช่แล้วใช่แล้ว
นะครับ เดี๋ยวเราถ่ายรูปหมู่ร่วมกันสักหนึ่งรูปนะครับ
ทุกวงเลยนะคะทั้งที่ได้รางวัลแล้วก็ได้เข้าร่วมการแข่งขัน
ยินดีด้วยกับทุกทีมนะครับถือว่าเป็นความสำเร็จนะครับ
สลงมิตรได้ที่ 3 เก่งแล้ว มาปีแรกติดรางวัล
ผู้ที่ได้รับรางวัลขยับมาด้านหน้าก่อนเลยที่1ที่2ที่ 3
ที่หนึ่งที่สองที่สามขยับก่อนลูก
เรียนเชิญท่านคณะกรรมการครับทั้ง3ท่านได้เกียรติขึ้นบนเวทีครับแล้วก็ผู้จัดครับจากกองการศึกษาเรียนเชิญครับแล้วก็น้องทุกทีมครับขยับขึ้นมาด้านหน้าเลยลูก
เด็กๆขึ้นมาขยับขึ้นมา